Yeah.
เอาละครับก็ วันนี้เรามาทำ Hp bar หรือว่าทำ 2D ให้ get position ของ 3D หรือว่าทำ position ของ 3D เนี่ยไปโชว์ใน 2D อะไรประมาณนั้น <laughs> ยังไม่เห็นภาพใช่ไหม ก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ตอนนี้ มันคือ ตอนนี้เราทำให้ คนนะวิ่งไปเรื่อยๆก่อนทำให้แอนิเมชันวิ่งคนวิ่งไป โอ้จะวิ่งช้ามากเดี๋ยว ปึ๊บ คราวนี้ในนี้มันก็จะมีการ code วิ่งไปเรื่อยๆ ถูกไหมเนี่ยแต่ว่าก็ไม่มีtab bar อะไรเกิดขึ้น สิ่งแรกที่จะต้องทำที่เตรียมไว้นะครับ ก็คือ ตัว image อันนี้อาจจะใส่ชื่ออะไรก็ได้นะทำใส่ชื่อใส่เป็น text ใส่เป็น image ใส่อะไรก็ได้ ประเด็นสำคัญคือทำให้ position มัน ตามคน เพราะฉะนั้นเรามาขยาย code ชุด นี้กัน ตอนนี้ที่เราเตรียมเอาไว้ก็แค่การวิ่งวิ่งเร็วแค่ไหน วิ่งไปที่ position ไหนบ้าง อันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> การวิ่งคงไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้ที่เราจะต้องเตรียมก็คือ using image ไม่ใช่โทษทีusing Unity UI นะ แล้วก็มีการใช้ image เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี public image เข้ามา แล้วก็ this image นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปใส่เข้าไป ไม่ต้องเดี๋ยว <laughs> ใส่เข้าไปเลย ปุ๊บ หาโหลดแป๊บหนึ่ง เนื้อในระหว่างนี้ก็ เราจะใช้ code ชุดไหนในการจับมันที่แน่ๆมันจะต้องใช้กล้องครับ กล้องก็คือตัวนี้ ซึ่งเป็น main camera แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ main camera แบบดึงลากดึงอะไรขนาดนั้นนะ เพราะงั้น เราจะมี code ไว้ให้ใช้เลยแป๊บหนึ่ง ก็เป็น camera cam จะเป็นกล้องชุดอื่นก็ได้นะ หรือจะเป็นกล้องที่เราใช้เป็น main camera ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราใช้เป็น main camera เพราะฉะนั้นคือ ก็เป็น camera dot main เราได้ camera มาแล้ว ต่อไปที่เราจะต้องใช้ก็คือ image แต่ไม่อยาก จะใช้แบบimage ชุดเดียวไปเลยตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เลย เราจะสร้าง image ขึ้นมาใหม่จาก image ที่เราใส่เข้าไป เหมือนตัวแรกเป็นตัว original เพื่อโคลน มันจะได้โคลนชุด image ของตัวมันเองมาได้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น temp ไม่เข้าใจใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งพอดี ถ้า จะพูดไม่รู้เรื่องเล็กน้อยช่วงนี้นอนน้อยนะฮะ เราก็จะโคลน image ชุดนี้ขึ้นมา as image แน่นอน image จะรันได้ต้องอยู่ใน canvas เพราะฉะนั้นจะต้องให้เป็น image dot transform dot set parent dot ด้วยตัวนี้ของมัน ด้วย transform dot parent ก็คือให้ตัวที่โคลนมาใหม่ใส่ในชุด canvas ชุดเดียวกันกับของตัวที่เราจะใช้มัน <laughs> เหี้ยยิ่งพูดยิ่งงง ต่อไปก็จับตัวที่โคลนใส่เข้าไปแทนตัวเดิม จบ image camera จบละ ต่อมาเรามาทำส่วนของ position กัน อันนี้เราสร้างขึ้นมาแล้วนะ เป็น screen position เตรียมเอาไว้แล้ว ก็ screen position เท่ากับ camera ที่เราจะเตรียมไว้ด้วยคำสั่ง world to screen point transform dot position อ่ะ คราวนี้ไอตัว image ชุดนี้มันก็จะตาม position ของตัว 3D หรือว่าตัวสคริปต์ที่เราใส่เข้าไปนะฮะ ต่อไปยังไม่ตามหรอก ตอนนี้มันยังไม่ตาม เราได้แค่ position มาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัว image ชุดนี้ ที่เราเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ตัว start เนาะ get component rect transform ก็คือเอา rect transform ของ 2D ออกมา ซึ่ง position 3D ใช้ transform ธรรมดา ส่วน 2D ใช้ rect transform นะ มันจะสามารถ set scale set size ได้ แต่ว่าช่างมันกัน เราก็เอาตัวนี้มาใส่ เอา position ที่เรานำ code สำคัญจริงๆ จะมีอยู่แค่ชุดเดียวคือชุดนี้นะครับ ต่อไปก็ลองดูกัน รอรันแป๊บ ตอนนี้ผม set scale ให้เป็น0ของ image เพราะฉะนั้นเราจะเซตให้เป็น1ลองดู ดูว่าไปไหม เห็นไหมมีจุดขาวๆตามมา คราวนี้ถ้าผมโคลนตัว run มาเรื่อยๆซึ่งมันวิ่งช้ามาก <laughs> ที่สักห้ากันนะ เห็นไหม จะเห็นรูปสีขาวๆตาม ไอตัวคนอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหม ประมาณนี้ ลองมาดูที่ซีนดูก่อนดีกว่า ก็จะเห็นว่านะ มันวิ่งตาม position คำถามคือถ้าเกิดเนี่ย ไอคนเนี่ยมันออกจาก position ไปแล้ว รูปหายไปด้วยไหม หายไปด้วยนะครับ เห็นนะ หายไปด้วย หายไปด้วย แต่ว่ามันอยู่ตรงกลางตัวพอดี มันมากเกินไป ถ้าจะทำ Hp bar เนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงก็ได้ให้มัน อยู่ข้างบน วิธีง่ายมาก ก็คือการ บวก position เข้าไป บวกด้วย vector 3 เพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันขึ้นข้างบนใช่ไหมก็บวกด้วย up แล้วก็คูณด้วยสัก 150 ก็แล้วกันนะ ก็คือบวกจากแกน y ขึ้นไป 150 เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ ข้างบนพอดี เนาะ แล้วก็ ไซส์ของตัวสเกลชุดนี้ ถ้าสังเกตดีๆ คือเราใช้แค่แกน x แกน y แกน z เราไม่ได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นเราจะเอาแกน z มาเป็น ตัวขยายสเกลมันแทน dot local scale เท่ากับ vector 3 1 ก็คือ vector 3 1.1/1/1 ก็คือ 1 1 1 1 ไปนะ หารด้วย เปอร์เซ็นต์ของ ตัวนี้ที่เราหามาได้ ของ z มันยังไม่ใช่เปอร์เซ็นต์หรอก มันคือ z ถูกป่ะ แล้วก็หารด้วย 1 100 มันจะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าตรงนี้ต้องจริงๆแล้วช่วงนี้ต้องไปประคูณต้องไปหารด้วยเปอร์เซ็นต์ของ screen width กับ height นะ แต่ว่าผมรีบทำก็เลยช่างมัน เนาะเอานี้เราก็จะปรับให้เป็น 0 0 0 ทั้งหมดนะฮะ ปรับความเร็วหน่อย <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ช้ามากจริงๆ โอเค มา ลองดู เห็นนะ สูงไปเปล่าวะ <laughs> ก็ปรับตามที่ต้องการนะเนาะ คราวนี้สเกลมัน ดูว่าสเกลมันได้ไม่ได้ต้องดูที่กล้องถูกไหมกล้องชุดนี้ก็คือเป็น main ถูกปะ งั้นเราเอาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเห็นไหมมันจะใหญ่ขึ้น เล็กลง ใหญ่ขึ้น ลองให้กล้องมันตาม ตัวสักตัวหนึ่งไปดูเนาะก็ใช้เป็น look at Content ไปเลยแล้วกัน จริงๆ ผมเขียนสคริปต์เอาไว้อยู่แล้วนะ จะใช้สคริปต์ชุดนี้ก็ได้ แต่ว่าเราใช้อันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะดูที่คนไหนคนแรกแล้วกัน คนแรก activate ดูไปเลย คนนี้เห็นนะ สเกลมันจะค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลองขยับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆนะ ใกล้ๆ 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 เห็นไหม เฉพาะไอ้ตานี่ที่มันจะใหญ่ หรือว่าไอ้ตัวใกล้ๆนี่มันจะใหญ่เท่ากัน นอกนั้นมันก็จะไม่ได้แบบ ใกล้มาก นะ มันก็จะขนาดจะแตกต่างกัน ลองดูใน 2D ดูนะ วุ่นวายมาก ดู ประมาณนี้ ด้วยความซนจริงๆ ตอนนี้หมดแล้วนะ เพราะว่า code มันมีแค่นี้เอง นี่แค่นี้ จำไว้ใช้แค่นี้ครับ ก็จบละ ประมาณนี้เนาะ ด้วยความซนเราจะเพิ่มจำนวนคนไปเรื่อยๆ แล้วก็เลิกตามซะ ตามเลิกตาม เอาขึ้นมา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันมา สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย
Yeah.